วิตรวงษ์สุวรรณมาที่จันทบุรีครับมาเปิดงานบจท.มอบสิทธิมอบสุขในที่ดินทำกินตามนโยบายการจัดการที่ดินทำกินในชุมชนให้กับเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ทับไทรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับ ที่วิสาหกิจชุมชนเกษตรกรรุ่นใหม่ตำบลทับไทรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เดินทางมาเป็นประธานในงานบจท.มอบสิทธิมอบสุขในที่ดินทำกินตามนโยบายการจัดการที่ดินทำกินให้ชุมชนของสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชนหรือบจท.ที่ได้มีการสนับสนุนที่ดินทำกินให้แก่สมาชิกพร้อมกับมอบป้ายสัญลักษณ์สิทธิ์ในที่ดินทำกินให้แก่ตัวแทนวิสาหกิจชุมชนจำนวน10คน มอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในเขตป่าสงวนแห่งชาติให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและมอบสมุดประจำตัวให้กับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกทำกินในชุมชนตามนโยบายของรัฐบาลคทช.ให้กับผู้แทนประชาชน5คนตามนโยบายการจัดการที่ดินทำกินให้ชุมชนมุ่งแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำเพื่อการใช้ประโยชน์ในที่ดินอย่างเต็มศักยภาพส่งเสริมเกษตรกรให้พึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนตามนโยบายของรัฐบาล โดยในวันนี้มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์และสมาชิกวิสาหกิจชุมชนให้การต้อนรับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีบอกว่ารัฐบาลได้ให้ความสำคัญในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรและผู้ยากจนเรื่องที่ดินทำกินมาโดยตลอดและดำเนินการผ่านโครงการหน่วยงานต่างๆของรัฐเช่นสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติซึ่งเป็นหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการในภารกิจการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืนและได้แก้ไขปัญหาเรื่องของที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยและป้องกันการสูญเสียสิทธิ์ในที่ดินจากการจำนองการขายฝากเพื่อให้เกษตรกรยังคงมีสิทธิ์ในที่ดินทำกินของตนเองตลอดจนส่งเสริมการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างเต็มศักยภาพในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนเพื่อให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยมีที่ทำกินมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การมีส่วนร่วมของหน่วยงานภาครัฐภาคประชาชนและภาคประชาสังคมนำมาซึ่งความร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาสะท้อนถึงการแก้ปัญหาโดยยึดมิติทางสังคมเป็นหลักไม่ใช่มิติด้านการเงินการธนาคารโดยหน่วยงานต่างๆทุกกระทรวงทบวงกรมบูรณาการทำงานร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินในภาพรวมของประเทศอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน รวมถึงการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการทุกคนต้องทำงานเพื่อประชาชนบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไม่เป็นนายของประชาชนเพื่อเป็นแรงสนับสนุนให้รัฐบาลในการพัฒนาประเทศให้มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนตลอดไป
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมารัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรและผู้ยากจนเรื่องที่ดินทำกินมาโดยตลอดเท่าที่ผมได้รับรายงานจาก ผู้บริหารบจท.และ ได้เดินทางไปมอบสิทธิ์ในที่ดินทำกิน ในหลายพื้นที่ก่อนหน้านี้ทำให้ได้ทราบว่าหลังจากนั้นได้มีความก้าวหน้ามาแทบทุกด้านมีหน่วยงานที่เข้าไปสนับสนุนส่งเสริม ช่วยเหลือพี่น้อง เกษตรกรกันอย่างต่อเนื่อง ผมได้ติดตามการแก้ไขปัญหาของพี่น้อง และได้ขอความช่วยเหลือที่ไหนที่มีอุปสรรคติดขัดในเรื่องอะไรก็เราก็จะได้ช่วยกันทำให้พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดต่อไป
หลังจากนั้นรองนายกรัฐมนตรีเดินเยี่ยมชมร้านค้าจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรในพื้นที่และชมแปลงเกษตรของเกษตรกรโดยระหว่างการเดินชมเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ต่างให้กำลังใจและขอถ่ายภาพเซลฟี่สร้างบรรยากาศความน่ารักความอบอุ่นกับท่านพลเอกประวิตรนะครับ ขณะที่ท่านดร.เอกวรรณประทีปรองผู้อำนวยการสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินบอกว่าสำหรับพื้นที่วิสาหกิจชุมชนเกษตรกรรุ่นใหม่พัฒนาตำบลทับไซอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีมีสมาชิก 30 ครัวเรือนเข้าใช้ประโยชน์โดยการทำสัญญาเช่าที่ดินบจ.6 ในเนื้อที่ 77 ไร่เศษเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 จุดเด่นชุมชนคือเป็นชุมชนเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer ผลิตอาหารปลอดภัยใช้นวัตกรรมในการทำการเกษตรเพื่อสร้างสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ซึ่งระยะเวลา 2 ปีเศษที่ผ่านมาสมาชิกในชุมชนได้ร่วมกันพัฒนาพื้นที่ให้มีความก้าวหน้าในการใช้ประโยชน์ของที่ดินเป็นอย่างมากมีการทำบัญชีเงินออมและมีรายได้จากการจำหน่ายพืชผักอายุสั้นเช่นพริกมะเขือถั่วหูผักชีฝรั่งผักสลัดถั่วฝักยาวแตงกวาเป็นต้นนอกจากนี้สมาชิกยังสร้างภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่จนได้รับการสนับสนุนการพัฒนาจากหลายภาคส่วนสร้างสินค้าโอท็อปในชุมชนผลิตผักปลอดสารพิษออกจำหน่ายในตลาดจริงใจฟาร์เมอร์มาร์เก็ตห้างโรบินสันจันทบุรี ร่วมกันบูรณาการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานร่วมกับอำเภอโป่งน้ำร้อนองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆรวมทั้งหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ 14 สำนักงานภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจังหวัดตราดและส่งเสริมการอบรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้สมาชิกในชุมชนในพื้นที่ตลาดนัดชุมชนมีตลาดเป็นของตนเองสมาชิกมีรายได้จากการปลูกและจำหน่ายพืชผักและผลผลิตแปรรูปในพื้นที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งต้นแบบของการดำเนินงานของบจท.ที่ตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาเกษตรกรและคนยากจน
เดิมเนี่ยรัฐจะใช้วิธีเอาที่ดินนำคน เราก็ลองทดสอบวิธีใหม่ดูนะครับ คือเอาคนนำที่นะครับ ให้เขารวมตัวกันก่อนนะครับ กลุ่มจันทบุรีเนี่ยเขารวมตัวกันมาก่อนนานแล้วหลายปีนะครับ ทุกกลุ่มเนี่ยเราจะเน้นเรื่องการผลิตแบบผสมผสานนะครับ ที่เนี่ยเราให้คนละ2ไร่ นะครับ แล้วก็ทำเศรษฐกิจพอเพียงก็คือปลูกพืชผสมผสานนะครับ ปลูกที่กินกินที่ปลูกนะครับ ที่เหลือก็จำหน่าย แล้วก็จุดเด่นของที่นี่ตอนนี้นะครับ เขาทำโกโก้นะครับ ปลูกโกโก้แล้วก็สกัดโกโก้เองทำออกมาเป็นช็อกโกแลตได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือจะมีผักผลไม้ที่ไปขายอยู่ที่เซ็นทรัลจันทบุรีแล้วนะครับ
ก็รับจ้างทั่วไปครับ
ที่การบนเวทีในวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นลงเพียงเท่านี้ค่ะลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีและคณะนะคะรวมทั้งท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานเยี่ยมชมตลาดนัดชุมชนค่ะ
ก็ ตอนนั้นก็ แบบว่า บางเดือนก็แทบ ไม่พอใช้อะไรเงี้ยครับ ก็มีการ
ซึ่งในวันนี้นะคะเรามีการจัดจำหน่ายทั้งผลผลิตสดนะคะ
ก็มีกู้เขามามั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยครับมาใช้
ก็เอาเป็นว่าขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มสตรีอาสาอำเภอโป่งน้ำร้อนค่ะ
2 ไร่ครับก็ตอนนี้ก็ ปลูก เน้นปลูกผัก ไว้กินเองเหลือก็จำหน่ายบ้างครับ ดีขึ้นครับ มีความสุขดีมีบ้านเป็นของตัวเองไม่ต้องมาคิดว่าเดือนต่อไปเราจะมีค่าเช่าบ้านไหม อะไรเงี้ยจะมีกินไหมอะไรอยากจะขอบคุณที่ว่าทำให้เหมือนกับมีทำให้เรามีชีวิตใหม่ขึ้นมาที่ดีเหมือนเราเกิดใหม่แล้วก็ยังว่าได้ครับ